มีคำถามจากหลายๆคนชอบถามว่าคันที่น้าเบียร์ถือคันสไลด์ในคลิปคันในคลิปราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนี้จะเปิดที่มาของราคาตัวนี้ให้ราคาไม่แพงราคาถูกมากนะครับถ้าเน้นแบบชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยน้าเบียร์บอกเลยว่าโอเคนะแต่ถ้าเน้นจริงจังเนี่ยไม่ work นะครับสำหรับคันรุ่นนี้นะนะครับ weight มันอ่อน ให้ดู weight เนี่ย weight มันอ่อนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคันคันเบ็ดนะที่ยิ่งมีรอยแบบรอยต่อรอยข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะๆยิ่งไม่แข็งแรงครับคันที่แข็งแรงเลยคือคันท่อนเดียวแต่ถ้าอยากซื้อหาติดรถไว้ก็จัดไปครับเดี๋ยวน้าเบียร์เอาตะกร้ามาปักไว้ให้เนาะนะครับเนี่ยราคารู้สึกว่ามันจะ ไม่เกินสองร้อยร้อยกว่าบาทมั้งน่าจะร้อยกว่าบาทมั้งตัวนี้นะครับนะก็มีที่ครอบเก็บปลายคันแบบนี้ให้ด้วยครับนี่ เวลาครอบเก็บ นะแล้วก็ล็อกแบบนี้ครับแล้วก็มีตัวล็อกแบบนี้เข้ามาให้นี่ ล็อกแบบนี้ครับเรียบร้อยมันก็ไม่หลุดละนี่ครับนะเน้นพกพาได้ครับใช้งานจริงไม่ work บอกแค่นี้แหละนะแต่ถ้าสนใจอยากลองก็ตะกร้าหน้าคลิปมันไม่แพงร้อยบาทจัดไปครับผม